ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิงลมจอมซนนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจไงก็ฝากกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก่อนนอนนะครับในยามค่ำคืนนะครับ วันนี้นะครับนอนไม่หลับนะครับ เนื่องจากเรามีของเล่นมาใหม่นะครับ แล้วก็ จะมา รีวิวจะถามเพื่อนๆนะครับว่า นะครับสเปคตรงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับนั่นก็คือ นะครับอาวุธประจำกายนั่นเองนะครับ ของ เล่นที่จะมาอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล๊อค 17 เจน 5 นะครับ ตัวใหม่นะครับที่นะครับ ปรับปรุงนะครับ 5.2 นะครับ 5.2 นะครับ ก่อนจะทำอะไรกับปืนจะต้องเคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับ ผมก็จะเคลียร์ปืนครับ 3 ครั้ง 1 2 3 นะครับ ลั่นไก นะครับ ต่อไปนี้นะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ไกอะไรต่างๆ ไม่ได้ปรับแต่งนะครับ ยิงมาได้ประมาณ 2 กล่องนะครับ 100 นัดนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ปุ่มสไลด์อะไรแค่ว่า นะครับ ใช้งานไม่ดีนะครับ แต่ผมว่าที่ผมใช้มาแล้วเนี่ย ผมว่ามัน smooth มากๆนะครับ ยิงดีนะครับ ยิงนิ่มนะครับ ไม่ขัดเลยนะครับ นี้ผมก็จะมาแต่งนะครับ อะไรบ้างนะครับ ศูนย์เนี่ยคงไม่ใช่แน่นอนนะครับ ศูนย์มันต้องเป็นของ fiber optic นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็พยายามนะครับ แต่งมันตามสไตล์เรานะครับ วันนี้ผมก็จะใส่นะครับ เนื่องจากเวลาเราจับ ผมจับ นะครับ จับแล้วมันยังเล็กอยู่ ยังไม่กระชับมือแบบมันเล็กไปอ่ะนะครับ ผมก็จะเพิ่มนะครับ ตัวเสริมข้างหลังนะครับเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่า ทางศัพท์ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์ M นะครับเขาจะแถมมาให้นะครับ มีหลายไซส์นะครับ ข้างในจะเป็นเบอร์ M นะครับ ผมก็จะประกอบใส่นะครับ ครับนะครับ ใส่มันจะดังกึ๊บนะครับ กึ๊บก็คือเข้าล็อกนั่นเองครับ ใส่เสร็จแล้วมันก็จะมีเงี่ยงนะครับ เวลาเราคลิปปืนนะครับ คลิปปืนเนี่ยนะครับ มันก็จะกระชับนะครับ มันจะเข้าร่องมือพอดีเวลาเรานะครับทำการ ลั่นไกนะครับ นะเวลาคลิปปืนเราก็จะ เหมาะมือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปกติผมชอบ Gen 4 นะ จริงๆแล้วผมจะซื้อ Gen 4 แต่ว่า ผม หาซื้อไม่ได้แล้วเขาบอกว่า มันราคาเท่ากันเลยนะครับ ผมก็เลย ชั่งใจอยู่พักหนึ่งว่าเราจะเอาไงต่อไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากของ 5.1 ใช่ไหมมันจะมีเฟลตรงนี้แล้วก็ feedback ในการคอมเมนต์เนี่ยว่ามัน grip มือเวลา grip มือมันจะเจ็บนะครับผมก็เลยไม่เอานะครับตัดสินใจ สรุปนะครับพอไปที่ร้านแล้วนะครับ ไปเจอตัวนี้เข้านะครับ คือแบบ เปลี่ยนใจเลยอ่ะก็คือบอกพี่เอาตัวนี้เลย นะผมก็เลยบอกเขาเอาตัวนี้เลยนะครับก็เอาแบบป.3 ยื่นไปแล้วก็พี่เขาจัดการให้เลยก็เปลี่ยน กันเลยเพราะว่าเจน4ไม่มีแล้วนะครับก็ ตรงนั้นเดี๋ยวนั้นนะครับ อันนี้พาไปนอกเรื่องนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ซื้อนะครับ ยางนะครับยางเพื่ออะไรเวลาจับเนี่ยมันน่าจะนิ่มนิ่มมากนะครับเราก็จะใส่กันใส่เลย นะครับ นี่ยางนะครับนี่สั่งที่สั่งมาเนี่ยนะครับสั่งในเว็บนะครับ ไม่ใช่ในเว็บหรอกนะเพราะว่าถ้าในเว็บหรือเพจต่างๆเนี่ยมันจะแพงนะครับ สั่ง ออนไลน์นะครับเขาเรียกนะครับ นะ เรียกตลาดนัดออนไลน์ไม่อยากไอ้นี่ลงโฆษณาเดี๋ยวโดนปรับนะครับ ไอ้ที่มันเป็นตัว L นะครับ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แน่ใส่ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับนี่ก็ดูไปด้วยเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมก็ค่อยถกมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราได้เคลียร์ปืนแล้วนะครับ เราก็ นะครับให้รู้เสมอว่า ปืนทุกกระบอกมีกระสุนนะครับไม่หันทิศทางกระบอกปืนไปยังทิศทางที่ไม่ต้องทำการจะยิงนะครับแต่นี้ไม่มีใครนะครับมีเราคนเดียวนะครับกระสุนไม่มีบรรจุ เราก็จะใส่ อันนี้แต่งตามสไตล์ใจฉันนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วมาแล้วนะครับเหมือนเจน4ป่ะ ว้าวนะครับเวลาคลิปมือคลิปแบบ จับปืนเนี่ยมันจะมั่นใจมันจะกระชับมาก มากๆเลยนะครับเสริมนะครับ ตัวท้ายแล้วก็ยางนะครับเวลาจับเนี่ยโอ้โห มันจะเข้าร่องนิ้วครับเพื่อนๆนะ เฟี้ยวอ่ะ นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะนะครับ ที่ผม ตรงเนี้ย นะบางคนไม่ชอบ17เพราะอะไรเพราะว่ามันเหมือนยีราฟนะครับแต่ทำไงไม่ให้เหมือนยีราฟนะครับอันนี้แล้วสไตล์นะสไตล์คนที่ชอบนะครับผมก็จะมีนะครับติดไฟฉาย นะครับไฟฉายนั่นเองนะครับนี่นะครับนี่ นะครับ นะครับ ราคายางนะครับ110 บาท นะครับ ก็นิ่มมากนิ่มนวลเป็นซิลิโคนนะครับ ไม่ใช่ยางเป็นซิลิโคนต่อไปไฟฉายนะครับ ผมก็จะใช้รุ่นนะครับ เห็นไหม เห็นป่ะเพื่อนๆนะครับ TLR นะครับ-1นะครับ HL นะครับ ตัวนี้ผมว่ามันนะครับ ไม่ล้นปากกระบอกปืนจนเกินไปนะครับ มันจะพอดีตัวนะครับ นี้ผมก็เลยซื้อมานะครับ ในราคานะครับ เกือบ 2,000 นะครับ บอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเมียเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวงานเข้านะครับ อันนี้วิธีการใช้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นรางนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับ มันจะเป็นรางขันออกมาให้หลวมนะครับ ก่อนที่จะประกบราง แล้วก็เวลา จะใส่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี้ยต้องบอกว่านะครับใช้นะครับแบตเตอรี่ C เห็นไหมนี่ นะครับแบตเตอรี่ CR 123A นะครับ ของ Panasonic เป็นแบบ recharge นะครับ เพื่อนเอาแบบ recharge มานะ เพราะมันน่าจะใช้ได้ นานคราวนี้ไฟฉายเนี่ย ผมก็เพิ่งจะเอามาเหมือนกัน นะครับ นะดูคู่มือเอานะครับ นี้เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่นะครับ ก็จะเป็นนะมันจะมีบอกเราตรงนี้นะครับว่า ตรงไหนนะครับขึ้นบวกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับลบอยู่นะครับ จะมีบอกเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วนะครับถ่านนะครับแบตเตอรี่นะครับ เราก็ใส่ตามรูปเลยฝั่งนี้ฝั่งนั้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วประกบนะครับ ก็เยื้องนะครับ เอาข้างล่างกดลงก่อนให้เสมอขอบนะครับ ให้มันเสมอขอบนะ เสร็จแล้วก็ปึ๊บเข้ามาแล้วก็กดแผ่นนี้แผ่นข้างบน ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาเทสดูนะครับว่าสว่างหรือเปล่า เพราะมันบอกว่า800ลูเมน นะครับ800ลูเมนนี่ของแรงเทียนนี่โอ้ถือว่าสว่างนะ ดับเลยนะครับนะ นี่มี step นะครับ เห็นไหมครับ step กระพริบนะครับ ก็คือ นะครับ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ กดขึ้นลงขึ้นกัดขึ้นกัดปิดนะครับ บิดซ้ายบิดขวา นี่ step นะครับ ก็มันจะมีเปิดให้สุดนะครับ บิดให้สุดปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือ step แบบเวลาเราเข้าปกตินะครับ เข้าพื้นที่ ในภายในอาคาร นะครับ เมื่อกี้หลุดนะครับ เอามาคุยกันต่อนะครับ ต่อไปนะครับ กดนะครับ ดันขึ้น2ทีนะครับ ปับปับนะครับ กดค้างไว้นี่คือเข้าประชิดตัวนะครับ แล้วกดลงมาปั๊บ เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ในการที่เราจะใส่ในรางนะครับ เราจะต้องคลายน็อตตัวใหญ่ตัวนี้ออกมานะครับ เนี่ย คลายออกมา นะครับคลายพอประมาณนะครับมันสามารถกดได้ไหมครับถ้าเรากดปุ๊บนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วนะครับผมนะครับก็จะใส่นะครับ นะครับ ใส่ล็อกนะครับ ล็อกเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับตัวนี้ นะครับ โอเคล็อกแค่ตึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับหน้าคลิปนี้ ปึ๊บนะครับ นะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ล็อกนั่นเองนะครับแล้วคลิปหมุน ปึ๊บนะครับโอเค นะครับต่อไปนะครับซองกระสุนนะครับปกติมันจะให้แม็กนะครับซองกระสุนเดิมแบบนี้มานะครับผมก็เลยซื้อนะครับเปลี่ยนซองนะครับเป็นซองซองแต่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา750นะครับถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะเพราะว่าผมก็ยิงแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็เลยใส่ทำการใส่นะครับใส่ที่นี้นะครับผมบอกว่าผมต้องใส่ลูกดัมมี่นะครับ ใส่เพื่ออะไรนะครับลูกดัมมี่ นะครับ ใส่เพื่อ นะ เวลา นะครับเรา ลืมตัวนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับนี่นะครับแล้วคำถามต่อว่า จะใส่ซองยังไงวะนะครับซองไม่ต้องห่วงครับปืนเราซื้อมาเพื่ออะไรครับซื้อมาเพื่อป้องกันตัวซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องนะครับมีของที่มันสอดคล้องกันเวลาเราใช้นะครับดูนะครับ ปึ๊บ ครับ นะครับ ปึ๊บ ล็อกคีย์นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะให้ดูซองกระสุนที่ผมใช้นะครับ ว่าใช้ตัวไหนนะ ฉันจะ มีอะไรอะไรกับใครก็เชิญได้ตามสบาย มาแล้ว ซองที่ผมใช้นะครับแอน นั่นก็คือซองตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมไม่ใช้เวลาผมมาในงานราชการนะครับผมก็ จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซองนะครับ นะครับตัวนี้เป็นซองขึ้นลำได้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้เนื่องจากไม่ได้เพราะว่าผมต้องปลดซองกระสุนออกก่อนนะครับ นะครับ ลั่นไกนะครับ ต่อไปปึ๊บ ซองนะครับซองนี้นะครับ ก็ต้องนะครับใส่ผมว่าจะใส่อย่างนี้เพราะว่าไฟฉายมันจะใส่ได้นะครับ ใส่ให้เพื่อนดูนะครับปึ๊บเป็นแม่เหล็กครับ นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดปึ๊บเลยนะครับนี่ นะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าปืนมันจะเสียหายหรืออะไรนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับสีถลอกเราก็ลมควันใหม่ไม่ยากนะครับ นะครับ ต่อไปก็กดกึ๊บนั่นเองนะครับ นี่ นะครับ ผมว่าซื้อมานะครับซองผมก็ใช้แบบนี้ นะครับ ผมว่ามันโอเคนะครับ บางคนก็ใช้ซองไข่เด็กก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าผมใช้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันคล่องตัวเวลาเรา ใช้งานในเวลากลางคืนเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็จะใช้ตัวแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้ววิธีการใช้ก็นะครับ ดึงตัวนี้ปึ๊บมันก็จะนะครับ ปึ๊บ หลุดแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บอยู่ที่เอวนะครับ สามารถขึ้นลำได้นะครับปึ๊บนะครับ นี่นะ ขึ้นลำได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมลืมถอดซองกระสุนนะครับ นะครับ ขึ้นลำได้เลยนะครับ นะแล้วก็ทำการนะครับ ยิงนะครับทำการลั่นไกได้เลยนะครับ เพราะนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับ ล้วนที่นะครับ เวลาเราปฏิบัติงานนะครับ มันช่วยเราได้เยอะนะครับ เพราะนั้นแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่า แนวไหนนะครับ เราก็ลองดูเอานะครับ แต่ว่า เหลืออย่างหนึ่งผมว่าคงไม่ใส่ดอทหรอก แต่ว่าผมจะเปลี่ยนศูนย์เป็น fiber optic นะครับ แต่ยัง หาที่เปลี่ยนศูนย์ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เพื่อนนะครับ ก่อนที่จะจบคลิป นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นมาไงนะครับ ก็ครับ ให้เพื่อนนะครับฝันดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆนะครับ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ